ทำไมไม่มารับอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ว่ามันก็ไม่ใช่ก็
ถ้าเราไป
มันเป็นงานของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับงานเราแล้วอย่างที่เขามาดูอย่างเงี้ยนะบอกว่า ไม่ต้องมาดูก็ได้เพราะว่ามันเป็นแบบ มันเขามาดูเราอ่ะเขาเสียตังค์กินเขาต้องนั่งเขาต้องกิน เขาต้องเสียค่าน้ำแข็งค่าอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันต้องเสียตังค์ในขณะที่เรามาทำงานแล้วเราได้ตังค์ไง น้ำก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องมาดูก็ได้ไม่ต้องมาเฝ้า แต่ว่าทำงานเสร็จแล้วก็กลับ
คือไม่ต้องเฝ้าก็ได้แต่อย่างเราแวะมารับหน่อยแวะมารับหน่อย
ต้องเนี่ยช่วงท้ายๆที่ทะเลาะ ที่แบบทะเลาะหนักๆถึงมารับ เขาก็บอกว่า แบบว่า ก็ไม่ได้แบบ
ตอนนี้เกลียดเราไหม
ไม่ใช่หรอกนะเขาบอกว่า เขาก็พูดนะว่าเขาแบบเขาผิดว่าแบบ ไม่รู้ตัวเลยว่าทำแบบนี้แล้วปล่อยให้คนอื่นมาทำหน้าที่แทน เขาบอกว่าก็ไม่เคยบอกให้ใครมารับเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าแกก็ไม่จำเป็นต้องมารับเพราะว่ามันก็แบบมันก็เป็นเรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่จำเป็นต้องมาแบบ ไปทำให้แกมาจะต้องมาแบบเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่พูดอะไรแต่มันมีคนมาทำโดยที่เขาแบบเขาก็บอกไปแล้วว่าอย่ามันมา แล้วเขาก็มาแล้วน้ำก็ไปบอกของผมไงน้องบอกมันมีคนมา ทำให้ทำดีๆให้นะอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบเพลงเนี้ยปิดฝาปิดฝาเจ๊
รู้ละรู้ละ
เพลงเนี้ย
มันหล่น
ไม่อยากให้เธอไว้ใจ
ก็บอกแล้วเพลงนี้มันของน้ำ
บอกว่า ที่มัน ก็มันมีคนมาทำเราไม่ได้เป็นคนเดินไปแบบว่าสวัสดีจ้าเรา นี่นะใครไม่ยุ่งก็บอกว่าอย่ามีแฟนแล้ว
แล้วตอนเนี้ย
ก็มีแฟนแล้ว ไม่ใช่คนที่แบบปิดบังแล้วก็ อะไรซ่อน ว่าเปล่าเหนื่อยตายทำกันนะ
ต้องเปลี่ยนแก้วบ้างละ
ไม่อยากให้เธอคิดว่าฉันรักและจะทน หากมีใครมาดูแลให้ใจสับสน นางผู้หญิงตรงๆเว้ยพี่รู้บอกตอนนั้นแบบเริ่มรู้ว่านางแบบชอบอีกคนนางบอกมาเลยนะเว้ย
ชอบ
เพื่อนคนนึงนางก็บอกมันไปว่าแบบ
อันนี้เริ่มชอบแล้ว
ตอนนี้ก็ไม่ได้คุยกับใครแล้วไม่ได้คุยกับใครก่อนเข้ามา
มันไม่ได้คุยกับเขาเลยแล้ว เราไม่ชอบ
ก็บอกไปว่าไม่เราเลิกยุ่งกันเถอะ แล้วมันก็แบบเหมือนแบบแต่ละคนก็แบบขอจะรอ รอทำไมต้องรออ่ะ ไม่รู้ดิ รู้สึกแย่นะที่ไปทำแบบเนี้ย มันเหมือนแบบแล้วแต่ละคนก็แบบมันเหมือนน้ำอะเป็นผู้ชาย
แต่ละคนคือหลายคนด้วยนะ
เหมือนน้ำเป็นผู้ชายที่ ไปแบบไปจีบผู้หญิงเรื่อยๆแล้วก็ทิ้งเขาอะเหมือนเป็นผู้ชายอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วเราเป็นผู้หญิง
ใครทิ้งเหรอ
แล้วผู้ชายก็แบบ
ใครทิ้งเหรอ
ไม่ได้ไปแล้วทิ้งปะ คิดดิ จะบ้า
ไม่พูดอย่างนั้นฟังผิด
แบบ มาทำให้รัก แล้วก็ไปอย่างเงี้ย บอกเอา ก็บอกแล้วว่าให้ไปตั้งแต่แรก แล้วก็บอกแฟนบอกว่าอย่า มีนะมีอย่างนี้แล้วแต่ว่าบอกว่าเลิกยุ่งไปแล้วไม่อยากจะทำไม่อยากทำแบบนี้ก็เลยเลิกไปเราก็มาบอกว่าเนี่ยตอนนี้มันไม่พอดีนะ เริ่มใหม่ไหม
น้ำแม่งผู้ชายมาก
เริ่มใหม่ไหมทำใหม่ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้มันไม่พอดีแล้วมันยังไม่ทันลงตัวอะไรเลยเราก็เข้ามานี่ก่อน ก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไง เขาบางทีแบบเราว่ามันต้องมีคนที่แบบเพราะก่อนหน้านี้ที่น้ำก่อนจะคบกับ มันอะ ตอนที่น้ำมาคบกับมันคนก็มองว่าน้ำอะ คบมันเพราะเงินเลย แล้วน้ำก็คิดว่าแบบคงต้องมีคนพูดด้วยแหละว่าแบบเอ้ยมันเป็นดาราแล้วเดี๋ยวมันแบบ ทิ้งชัวร์เลย ก็ไม่รู้น้ำก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงอะไรตอนนี้
บ้า
ถ้าเราไม่สามารถจะติดต่ออะไรเขาได้เลย
ใช่
ก็ ปล่อยให้มันเป็นไป แต่ไม่ว่ายังไงก็ ตอนนั้นที่แบบคบกันแรกๆมันพูดกับน้ำแล้วบอกว่าเนี่ยอยากให้แบบเลิกกันแล้วอ่ะเป็นเพื่อนสนิทกันเพราะว่ามันอ่ะ
เลิกกันเลยคิดถึงเลิกกันเลย
หมายถึงว่าถ้าเลิกกันแล้วอ่ะ อยากให้เป็นเพื่อนสนิทกันเพราะว่ามันอยากมีเพื่อนสนิทผู้หญิง แต่มันอ่ะ
ก็เป็นเพื่อนกันสิก็เป็นเพื่อนกันสิ
แล้วมัน
ไม่เป็นแฟนทำไม เพื่อนดิ
เป็นอะไรโมโหอะไร
เอาก็ถ้าพูดก็เป็นแฟนเพื่อนกัน
แต่เราก็ไม่เคย แต่มีอยู่นะมีอยู่คนหนึ่งที่แบบ เลิกกันแล้วก็